สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้พวกเราเพจมังสวิรัตินะครับ มาอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์ครับผม บนถนนเส้นนี้เนี่ยมีร้านอาหารเจอยู่ร้านหนึ่งครับ ร้านไคซินไช่นะครับ แปลว่าอาหารแห่งความสุขครับ ร้านนี้ทานแล้วจะสุขมากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวต้องลองไปดูกันครับ ใครที่คิดว่าอาหารเจอาหารมังหาทานยากครับ ตามมาเลยครับ และตอนนี้เราก็นั่งอยู่ในร้านแล้วนะครับภัตตาคารเจมังสวิรัติไคซินไช่ครับผม ตอนแรกที่มาร้านนี้นะครับ ได้ยินชื่อร้านมาว่าไคซินไช่นะครับ ก็เข้าใจว่าเป็นอาหารจีนนะฮะ พอเปิดมาเมนูหน้าแรกครับ พิซซ่าสลัดนะครับ ไม่ได้จีนอย่างที่คิดนะครับ มีลาบเมืองข้าวผัดพริกขิงเกาหลีด้วยซ้ำไปนะครับ เรียกได้ว่าเป็นอาหารอินเตอร์นะครับ เมนูนานาชาติหลายอย่างเลยนะฮะ สปาเกตตี้ต้มยำกุ้งนะครับ เพสโต้ก็มีของทอดนะครับ อันนี้ก็ของทานเล่นต่างๆ นานานะครับ มีเมนูจานเดียวนะครับ ข้าวคลุกกะปิข้าวมันไก่ โอ้โห มาครบ ข้าวผัดอเมริกันยังมีนะครับ อาหารหลากหลายนะครับเนี่ย และเมนูเครื่องดื่มนะครับ โอ้ มะพร้าวนมสดซากุระมิ้วเขียวมรกตคืออะไรเนี่ย เดี๋ยวต้องลองดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้ทานอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองไปสั่งอาหารกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้อาหารก็มาเต็มโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห หน้าตาน่าทานมากเลยครับ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันที่เมนูแรกเลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสเจ็บครับผม เก้าสิบห้า บาทนะฮะ เรามาดูว่าจะเจ็บขนาดไหน แล้วก็มีเครื่องอะไรมานะฮะ แต่ดูจากสีแล้วเนี่ยแซ่บมากนะครับ มีมะนาวเป็นชิ้นๆมาด้วยนะครับ กุ้งเจตัวใหญ่มากครับ แล้วก็มีลูกชิ้นเจนะครับ ขายเห็ดตุ๋นนะครับ ขายเห็ดเจนะครับอ๋อโอเคนะครับ อันนี้ก็มาพร้อมกันเป็นเครื่องต้มยำนะครับ โอ้โห น้ำลายสอดูน่าทานมากเลยอะครับ อร่อยมาก แซ่บ เปรี้ยว โอ้โห ถึงรส สมชื่อครับ รสเจ็บจริงๆนะฮะก็ใครที่ทานเผ็ดไม่ค่อยได้นะครับ อาจจะบอกให้ทางร้านลดเผ็ดลงหน่อยนะครับ แต่เรียกได้ว่าก๋วยเตี๋ยวชามนี้นะฮะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มครับ อร่อยมาอยู่แล้วนะครับ น้ำซุปก็หวานได้ที่ครับ พิซซ่า mushroom mix นะครับ ราคา สองร้อยสิบเก้า บาทนะครับ โอ้โห ดูน่าทานมาก เขาใช้คำว่า mushroom mix เนี่ยเป็นการรวมเห็ดต่างๆ เข้าด้วยกันนะครับ ก็เท่าที่สังเกตเห็นนะครับ มีเห็ดหอมครับ เห็ดแชมปิญอง มีเอรินจินะครับผม รวมถึงมีเห็ดชิเมจิอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ข้างใต้นะครับ ซอสมะเขือเทศเนี่ยผมก็มองแล้วว่าปรุงรสมาเป็นอย่างดีนะฮะ เอาเป็นว่าขอลองชิมดูเลยดีกว่านะครับ เป็นพิซซ่าเจที่รสชาติไม่ผิดหวังเลยนะครับ เจแท้ๆนะครับผมด้วยความที่ว่าไม่มีหอมกระเทียมแน่นอนนะครับ ชีสที่ใช้เนี่ยเป็นชีสเจด้วยนะครับ ไม่ใช่ชีสธรรมดานะครับผม ดังนั้นแล้วใครที่เป็นคนที่ทานเจแบบเคร่งครัดนะครับ พิซซ่าเจของร้านไคซินไช่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับผม ขายเห็ดชมไพรนะครับ ราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ เห็นเส้นๆตรงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเครื่องสมุนไพรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระชายนะครับ หรือว่าตัวโอ้เยอะแยะไปหมดเลยดูไม่ออกแล้วนะครับ ตะไคร้ก็มีนะครับผม โหระพากะเพรานะครับ ใบมะกรูด อือหือ พริกด้วยนะฮะ เรียกได้ว่าต้องรสชาติจัดจ้านแล้วก็ดีต่อสุขภาพแน่นอนนะครับ สมุนไพรมาเต็มซะขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวขอลองชิมดูเลยดีกว่านะครับ ปรุงออกมาได้ที่มากเลยนะครับ ตัวเห็ดก็กลมกล่อมนะครับผมสำหรับจานนี้ฟินครับสำหรับเมนูนี้นะครับ ยามาบูชิตะเกะยำตะไคร้ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ เห็ดหัวลิงเนี่ยหรือยามาบูชิตะเกะเนี่ยมันจะมีความหนึบหนับที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองค่อนข้างสูงนะฮะ แล้วยิ่งเอามาเจอกับสมุนไพรดีๆแบบนี้เนี่ยลองชิมกันดูเลยดีกว่านะครับ อืม ตัวยามาบูชิตะเกะ ทอดออกมา กำลังดีนะครับ ได้ความกรุบกรอบนะครับของตัวเห็ดด้วยนะฮะ เอามายำรวมกับตะไคร้แล้วเนี่ย เด็ดจริงๆนะฮะจานนี้ น้ำซุปร้อนๆมาแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้นะฮะต้มยำไก่บ้านครับผมราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับอืมกลิ่นเครื่องสมุนไพรโชยออกมาเลยนะครับเนี่ย โอ้หอมมากเลยนะครับอ่าเจอตัวไก่เจแล้วครับผมตรงนี้นะฮะก็ใช้ไก่เจมานะครับขอลองชิมดูเลยดีกว่านะครับผม เป็นน้ำซุปที่จัดจ้านถึงใจจริงๆนะครับแล้วก็ตัวสมุนไพรไทยที่เลือกใช้ต่างๆนานาเนี่ยมีความสดใหม่นะครับหอมอร่อยถ้ามาที่ไคซินไช่ต้องสั่งนะครับห้ามพลาดเลยนะครับหมูย่างจิ้มแจ่วเจครับผมราคาแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับตัวเนื้อหมูเนี่ยโอ้โหดูเหมือนมากเลยนะครับเนี่ยสำหรับน้ำจิ้มแจ่วก็ดูอื้อหือน่าจะนัวมากด้วยแน่ๆเลยนะฮะขอชิมเลยดีกว่านะครับ อร่อยมากอ่ะตัวหมูก็ปรุงรสมาเป็นอย่างดีนะครับน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยอื้อหือมีความเผ็ดมีความเค็มนะครับตัวหมูย่างเนี่ยเพิ่มรสชาติด้วยการโรยพริกไทยดำบดแบบหยาบๆด้วยนะฮะและอีกหนึ่งเมนูนะครับลูกชิ้นพริกไทยดำครับราคาเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผมก็เนี่ยครับเด้งแบบนี้เลยนะฮะลองดูนะครับเดี๋ยวลองจิ้มกับน้ำจิ้มดูเลยดีกว่านะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อื้อหือพอกัดเข้าไปโอ้โหเด้งเด้งเด้งอยู่ในปากตัวน้ำจิ้มเนี่ยก็ไม่ได้เผ็ดเกินไปด้วยนะครับกลมกล่อมครับจานนี้เมนูสลัดจานนี้ของเรานะครับซีซ่าสลัดหนึ่งร้อยสิบบาทครับผม ดูจากเครื่องที่โรยมานะครับไม่ว่าจะเป็นส้มสดแอปเปิลผลไม้เต้าหู้ทอดนะครับลูกเกดแล้วก็ตัวน้ำสลัดงาตรงนี้เนี่ยต้องอร่อยมากแน่ๆเลยครับ Tropical Juice นะครับข้างในน่าจะต้องเป็นรสชาติแบบน้ำผลไม้ก็เดี๋ยวลองมาทานกันเลยดีกว่านะครับ ตัว Tropical Juice เมื่อสักครู่นะฮะ ข้างนอกเนี่ยเปลือกน่าจะทำมาจากพวกพืชตระกูลสาหร่ายนะครับส่วนข้างในเนี่ยเป็นน้ำผลไม้ออกกึ่งๆแบบใกล้เคียงกับรสชาติน้ำส้มน้ำผลไม้รวมอะไรแบบนั้นนะครับผักต่างๆแล้วก็ผลไม้ที่ใส่มาในจานนะครับสดกรอบจานนี้ก็สายสุขภาพครับห้ามพลาดสั่งได้เลยนะครับหนึ่งในเมนูหลักของเราในวันนี้นะครับข้าวผัดไคซินครับราคาเก้าสิบห้าบาทนะครับก็มีมะนาวมาแปลว่าต้องบีบนะครับขอลองบีบมะนาวหน่อยนะครับในภาษาจีนเนี่ยไคซินแปลว่ามีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าทานข้าวผัดจานนี้แล้วเนี่ยต้องมีความสุขมากแน่ๆเลยนะครับสีที่เราเห็นว่าสีออกเหมือนกานาฉ่ายอะไรแบบนี้นะแต่จริงๆไม่ใช่กานาฉ่ายนะครับเขาเรียกว่าเซียงชุนครับผมเซียงชุนเนี่ยเป็นผักอีกตระกูลหนึ่งของทางประเทศจีนแล้วก็ไต้หวันก็มีนะครับมักจะเอามาทำกับข้าวผัดกับข้าวหรือว่าผัดไข่หรืออะไรแบบนี้นะฮะจะเป็นผักที่มีกลิ่นฉุนเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับเดี๋ยวลองชิมกันดูเลยดีกว่านะครับ อืม สำหรับรสชาติของข้าวผัดเซียงชุนจานนี้นะครับหรือข้าวผัดไข่ซินนะครับปรุงรสมาเป็นอย่างดีครับผมแล้วก็ตัวเซียงชุนเนี่ยโดดเด่นมากนะครับใครอยากรู้ว่าเซียงชุนเป็นยังไงก็ลองมาชิมดูได้นะครับเมนูจานหลักสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับข้าวหมูทอดทงคัตสึซุปมิโซะครับผมราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทครับตัวหมูทอดที่ราดซอสมาเนี่ย อืมหน้าตาน่าทานครับมีงาขาวโรยมาด้วยนะครับสังเกตข้าวนะครับฉ่ำซอสมากเลยนะครับเนี่ยขอลองชิมดูเลยดีกว่านะครับ ตัวหมูทอดเนี่ยทอดมาได้ที่นะครับตัวแป้งที่คลุกอยู่ข้างนอกนะครับก็กรอบนะครับข้าวก็เรียกว่านิ่มนะครับซุปมิโซะใสๆแบบนี้นะครับเพิ่มความคล่องคอในระหว่างการทานนะฮะ อร่อยจริงๆด้วยนะฮะเอาเป็นว่าโดยรวมแล้วเนี่ยร้านไคซินไช่นะครับอาหารอร่อยทุกเมนูนะครับนอกจากอาหารแล้วนะครับยังมีขนมหวานด้วยนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่านะครับว่าถ้ามาทานที่ไคซินไช่มีขนมหวานอะไรแนะนำพวกเราทุกคนครับสำหรับของหวานนะครับวันนี้เรามีสองเมนูมานำเสนอครับเมนูแรกนะครับเครื่องดื่มครับมะพร้าวนมสดราคาแปดสิบเก้าบาทครับและปิงซูเมลอนครับราคาสองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับก็ลองมาชิมกันดูเลยดีกว่านะครับว่ามะพร้าวนมสดเนี่ยจะหวานหอมอร่อยขนาดไหนนะครับ อืม หอมนมสดแล้วก็หอมมะพร้าวมากด้วยครับ เมนูนี้เป็นมังสวิรัตินะครับ มีส่วนผสมของนมครับผม แล้วก็ปิงซูนะครับ ลองมาดูที่ปิงซูกันดีกว่านะครับ ก็เป็นมังสวิรัติเช่นเดียวกันนะครับ มีส่วนผสมของนมฮะ หายากนะครับเนี่ยการที่จะมีร้านมีเสิร์ฟขนมหวานดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ ปิงซูเมลอนนะครับ อืม ขอตักเข้าไปในตัวเนื้อปิงซูด้วยนะครับ โอ้อยากให้เห็นเนื้อสัมผัสของปิงซูจริงๆนะทำสดใหม่ทุกชามนะครับผม ขอชิมเลยดีกว่านะครับ ไม่ผิดหวัง สายของหวานนี่ต้องชอบมากแน่เลยนะครับ ไม่แพ้ร้านปิงซูดังๆที่ทุกคนรู้จักกันเลยนะฮะ โอ้โห เพลินอ่ะ เพลินมากนะครับ ทั้งของคาวทั้งของหวานนะครับ อร่อยจริงๆฮะ สมชื่อร้านครับ ไคซินไช่ ร้านอาหารแห่งความสุขครับผม เอาเป็นว่าถ้าใครอยากมาริมรสความอร่อยของร้านไคซินไช่นะครับ ร้านเปิดทุกวันครับผมตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึง สามทุ่มนะครับสำหรับการเดินทางนะครับ ร้านไคซินไช่อยู่บนถนนราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์ครับผม ถ้าใครที่ไม่มั่นใจว่าจะขับรถมาถูกหรือเปล่านะครับ ก็ลองดูในลิงก์ที่เราแปะไว้ได้นะครับผมใน Google Map ครับ หรือจะลองโทรมาสอบถามเส้นทางจากทางร้านดูก่อนก็ได้นะครับ ที่หมายเลขนี้เลยครับ และในวันนี้นะครับ มีเมนูอาหารเยอะแยะมากมายกำลังรอผมอยู่นะครับ ผมต้องไปปฏิบัติหน้าที่แล้วนะฮะ บ๊ายบายครับ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe like and share page และ channel มังสวิรัติของพวกเราด้วยนะครับ